เพตันเอาจริงๆดิ หนูจะกินลูกหนึ่งหมดเลยเหรอคนเดียวอะ หืม โอ้โหดูอร่อย อร่อยมากๆ ค่อยๆจับลูก ค่อยๆจับ จับดีๆลูก งาม อร่อยไหม โอ้ไม่ยิ้มไม่แย้มไม่พูดไม่จาเลย โหเลียลิ้นด้วย อืออร่อย อืม ใกล้จะหมดแล้วว่ะ เก่งจัง หมด โอ้เพตันเก่งมากลูกอะตบมือให้ตัวเองก่อน อะตบมือ เก่ง น่ารักมาก